ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันเสาร์วันที่ห้าเดือนที่สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าเดียวกันคำพยานเดียวกัน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม กิจการบทที่ห้าข้อที่สิบห้า จนเขาทั้งหลายต่างหามคนเจ็บป่วยออกไปที่ถนน โดยวางบนที่นอนและแคร่ เพื่อว่าเมื่อเปโตรเดินผ่านไป อย่างน้อยเงาของท่านจะได้ถูกพวกเขาบางคน พี่น้องคะ พระคัมภีร์บอกเราในฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่แปดว่า พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวันนี้ และวันนี้ และตลอดไปเป็นนิจ บางคนสงสัยว่าสิ่งที่เราอ่านเกี่ยวกับในเปโตร ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้น เป็นไปได้ในสมัยของเราหรือไม่ ใช่อย่างแน่นอน เราเห็นการอัศจรรย์และคำพยานเดียวกันในวันนี้ เพราะว่าเป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน พระคัมภีร์กล่าวว่า ผ้าเช็ดหน้าและผ้ากันเปื้อน ที่สัมผัสร่างกายของเปาโล ถูกวางไว้บนคนป่วย และโรคภัยต่างๆก็หายไปจากพวกเขาและวิญญาณชั่วก็ออกไปจากพวกเขา ในทำนองเดียวกัน เราก็ได้รับคำพยานนับไม่ถ้วนว่า หนังสือเฝ้าเดี่ยวที่คุณกำลังอ่าน พระวจนะแห่งความจริง ถูกวางไว้บนคนป่วย และแม้แต่คนตาย และมีการอัศจรรย์เกิดขึ้น นั่นคือ คนป่วยได้รับการรักษา และคนเป็นขึ้นมาจากความตาย สิ่งนี้เกิดขึ้นหลายครั้งในส่วนต่างๆของโลกเพราะว่าเนื้อหานี้มาจากพระเจ้า คิดถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่สามีเสียชีวิต เธอพูดกับใครบางคนว่า ฉันได้ยินมาว่าเมื่อมีคนใช้พระวจนะแห่งความจริง พวกเขาทำให้คนเป็นขึ้นมาจากความตายในคริสตจักรของคุณ โปรดนำเล่มหนึ่งไปที่โรงพยาบาลด้วย สามีของฉันตายแล้ว ผู้หญิงที่เธอโทรไปหานำพระวจนะแห่งความจริงเล่มหนึ่งไปที่โรงพยาบาล แล้ววางลงบนศพ แล้วชายคนนั้นก็เป็นขึ้นมาจากความตาย ฮาเลลูยา คุณสามารถเห็นความคล้ายคลึงกันระหว่างเรื่องนี้กับเรื่องราวของผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องเลือดได้ในลูกาบทที่แปดข้อที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบแปด เธอได้ยินและเนื่องจากเธอได้ยิน เธอจึงผลักเธอผ่านฝูงชนที่อัดแน่นเพื่อแตะชายฉลองของพระองค์ของพระเยซูคริสต์และหายป่วยทันที ความแตกต่างคือ หนังสือพระวจนะแห่งความจริงเป็นคลังเก็บฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ดีกว่ามากเพราะว่าบรรจุไว้ซึ่งพระคำของพระเจ้าที่คุณสามารถศึกษาซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ แทนที่จะเป็นผ้าเช็ดหน้าหรือผ้ากันเปื้อนที่ไม่มีสิ่งใดเขียนอยู่ในนั้นสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาเอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเป็นพาหนะแห่งพระพร นั่นคือทุกสิ่งที่เชื่อมโยงกับฉันได้รับการอวยพร เติบโตและทวีคูณ ฉันเป็นผู้แจกจ่ายความดีงามขององค์พระผู้เป็นเจ้า สู่โลกของฉัน เป็นการขยายและการสำแดงออกของพระคุณทับซ้อนของพระองค์ แก่ทุกคนที่ฉันได้ติดต่อด้วยในวันนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระนามเดียวที่ทำให้คนเจ็บป่วยแล้วหายเป็นปกติ และพระนามเดียวที่ทำให้คนตายแล้วเป็นขึ้นมาได้ คือพระนามของพระเยซูคริสต์ และพระนามนั้นก็อยู่ในคุณค่ะ จงใช้พระนามนั้นให้เกิดผลนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์